ลีน่าจังด่าแรงทุ่งทานตะวันไม่ตรงปกเจ้าของไร่บอกไม่โกรธแถมมองในแง่ดีสุดๆ จากกรณีลีน่าจังมาเที่ยวทุ่งทานตะวันในจังหวัดชลบุรี ซึ่งมีรีวิวในโซเชียลว่าสวยงามมาก ก่อนที่เจ้าตัวจะด่ากราดด้วยคำหยาบคายว่า ไม่สวยไม่ตรงปกเสียเวลาเดินทางมาจากกรุงเทพเติมน้ำมันมา สองพัน บาทแต่มีแค่นี้ ซึ่งหลังจากลงคลิปดังกล่าวไปในโซเชียลต่างมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่ที่ไร่ทุ่งทานตะวันคีรีบูรพาตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พบกับเจ้าของไร่บอกว่า ทราบแล้วที่ลีน่าจังมาเที่ยวก็ด่าทุ่งทานตะวันไม่ตรงปก ความจริงแล้วไร่ของเราเป็นไร่ชุมชนเท่านั้นพื้นที่จำกัดปลูกดอกไม้หลายชนิดเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าชม ส่วนที่ลีน่าจังมาเที่ยวแล้วด่าว่าทุ่งทานตะวันไม่ตรงปก ไม่โกรธแล้วรู้สึกดีใจมากกว่า ที่คนดังอย่างลีน่าจังมาเที่ยว แต่ขอชี้แจงว่าไร่ศรีบุรพาเปิดมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแล้ว ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายก่อนจะมีการปิดให้เข้าชม
ตาย บอกว่าทุ่งทานตะวันเราก็ขับรถจากกรุงเทพมานี่ถึงชลบุรี ค่าน้ำมันรถแม่งไปกลับ อย่างน้อยๆก็สองพันบาท มีแค่เนี้ยทุ่งทานตะวันกูเที่ยวสวนลุมก็ได้ ทุเลศไม่ตรงปก เสียดายค่าน้ำมันรถ เสียเวลา ก็ดูเนี่ยทุ่งทานตะวันโคตรพ่อโคตรแม่มึง กูกูขับรถมาสองพันบาทมาดูแค่นี้กูกูอยู่กรุงเทพไปดูที่สวนลุมสวยกว่านี้อีกดูที่สวนหลวงรเก้าสวยกว่านี้อีกตอแหล กูไปเที่ยวสวนหลวงรเก้าสวยกว่านี้ตั้งล้านเท่า กูขับรถจากกรุงเทพมาเนี่ย สองชั่วโมง ค่าน้ำมันรถไปกลับสองสองพันบาทมามาดูแค่นี้ กูเที่ยวสวนหลวงรเก้าสวยกว่านี้เยอะ ทุเรศตอแหลไม่ตรงปก กลับแล้วไม่ต้องไม่เที่ยวมันแล้ว
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ